สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยิ่งกว่าในหนังรถกระบะมาด้วยความเร็วพุ่งลอยผ่านคลองน้ำชนเข้าบ้านจอดในที่นอนของหนุ่มเจ้าของบ้านวัย สามสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฟซบุ๊ก Ake Srisuwan ได้โพสต์ข้อความระบุว่ายิ่งกว่าในหนังรถกระบะมาด้วยความเร็วพุ่งลอยผ่าคลองน้ำชนเข้าบ้านจอดในที่นอนของหนุ่มเจ้าของบ้านวัย สามสิบสี่ ปีสุดงงตกใจนึกว่าแผ่นดินไหวตื่นมาพบนอนบนหลังคารถกระบะเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พันตำรวจตรีธานินกันภัยสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพานทองได้รับแจ้งมีเหตุรถกระบะพุ่งชนบ้านจอดในที่นอนของประชาชนถนนเลียบคลองชลประทานจึงรีบไปตรวจสอบพร้อมกู้ภัยจตุธรรมประทีปพานทองที่เกิดเหตุพบบ้านทำแบบเพิงพักไม่มีเลขที่หมู่ที่สองตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีสภาพด้านหลังมีรถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์สีดำทะเบียนกไก่คควายหกห้าสองศูนย์อุตรดิตถ์ชนอัดติดสภาพหน้าบ้านพังยับกระจกแตกบริเวณหลังคารถมีที่นอนมุ้งและพัดลมกองอยู่ส่วนคนขับรถกระบะอาการหัวแตกแผลถลอกตามร่างกายได้มีผู้ผ่านมาพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพานทองก่อนหน้าแล้วจากการสอบถามนายอนิรุธเหล็กนวลอายุ สามสิบสี่ ปีเจ้าของบ้านเล่าด้วยอาการตกใจว่าตนกำลังนอนอยู่ได้ยินเสียงดังโครมผ่านหูเสี้ยววินาทีตนก็หมุนเหมือนบ้านกลิ้งไปมาด้วยความตกใจจึงลุกขึ้นมาดูพบว่าตนนอนอยู่บนหลังคารถกระบะพอตั้งสติได้ก็รีบลงมาดูคนขับเห็นคนขับหมดสติอยู่ในรถตนก็พยายามเปิดประตูและเรียกคนขับรถกระบะอยู่สักพักคนขับก็ได้สติแล้วหาทางลงรถมาพอมีผู้ผ่านมาจึงได้พาไปส่งที่โรงพยาบาลส่วนตัวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยขัดยอกตามร่างกายถือว่าโชคดีที่ไม่เป็นอะไรเยอะแต่ที่ตนงงและสงสัยคือผ่านคลองน้ำที่อยู่หลังบ้านมาได้ไงเพราะน้ำก็ลึกอยู่ประมาณเอวแล้วข้ามคลองมาชนได้ยังไงด้านตำรวจจะได้รอให้คนขับรถกระบะรักษาตัวให้หายดีเพื่อจะได้สอบสวนเพิ่มเติมถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นเพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป แฮชแท็ก ทีมข่าวสายเจาะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ